ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ก็เป็น โอกาสอันดีที่เราสามารถ พิจารณาชีวิต ก็ผ่านพ้นมานะแล้วก็เริ่ม พุทธศักราชใหม่นั่นหมายถึงเรา ก็เข้าสู่สูงวัยมากขึ้น การที่เราได้มีโอกาสเข้าถึงการเป็นผู้สูงวัย สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ในการที่มีชีวิตสูงวัยนั้น ก็หมายถึงเราจะต้องฝึก การทำลาย ความทรงจำ ที่เกิดความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรามีประสบการณ์ชีวิต กันมามากมาย มีทั้ง ความทรงจำที่ดีและความทรงจำที่ ไม่ดี การที่มีชีวิตเกี่ยวข้อง ต่อกันและกันนั้น ก็เป็น หน้าที่อย่างหนึ่งในการที่มีชีวิต การที่มีหน้าที่แล้ว เราจะเดินเส้นทาง กุศลหรือจะจะเดินเส้นทางฝ่ายอกุศล แต่ทั้งสองด้านจะเป็นฝ่ายกุศลก็ดีอกุศลก็ดีนั้น จำเป็นเมื่อถึงสูงวัย จะต้อง ฝึกการลืมอย่างไร ถ้า เราน้อม เป้าหมายสำคัญของชีวิต มีการเริ่มต้นมีการดำเนินหน้าที่ ท่ามกลาง แล้วก็ไปสู่บั้นปลาย ในที่สุดนั้น ก็ต้อง หมดไปในหน้าที่ทางกายทางที่ เราใช้ชีวิตกัน นั่นหมายถึงเรา จะลดละ การยึดมั่นถือมั่น กันอย่างไร วิธีการของการที่เรา จะลดละหรือ ทำลายล้างการยึดมั่นถือมั่น ก็คือ ทำยังไงจะให้ลืมในความทรงจำได้ แต่เป็นที่ยากมากสำหรับการที่เราได้ยินได้ฟังกัน ถ้าไม่มีการฝึกอบรม ตัวเองในเรื่องพระรัตนตรัย ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ความทรงจำต่างๆ ถึงแม้เราจะจำได้บ้าง ลืมไปบ้าง แต่ยิ่งสูงวัย จะมีโอกาสรื้อความทรงจำเก่าๆ ขึ้นมาไว้ในใจ มากมาย แล้วก็ทำให้เราบกมุ่นเศร้าหมองกับอดีต ที่ได้เกี่ยวข้อง ทั้งความดีและความไม่ดี การที่เรา ยึดความดีจิตใจก็เบิกบาน ยึดสิ่งที่มากระทบกระเทือนใจจิตใจก็เศร้าหมอง จึงจำเป็นที่เราจะต้องมาฝึกฝนในพระธรรมคำสอน เพื่อจะให้ชีวิตของเรา อยู่กับปัจจุบันการ ทั้งมีความเบิกบาน ก็คือการยอมรับในสัจจะในความเป็นจริงของเรา เมื่อเราฝึก ฝึกฝน ในหน้าที่ประจำวันของเรา ในการที่เรา จัดการเรื่องความสะอาดของตัวเอง หรือจัดการเรื่องปรุงอาหารให้ตัวเอง พร้อมทั้งหน้าที่ที่เราจะต้องกระทำภารกิจ ต่างๆสืบเนื่องตั้งแต่เยาว์วัยท่ามกลาง สู่สูงวัยนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้เนี่ยเขาเรียกการทำความดี เพื่อจะให้จิตใจของเราเบิกบานแจ่มใส ไม่คั่งค้างไม่ติดข้องกับสิ่งที่ได้ผ่านมาแล้ว แต่ก็ยากเหลือเกินเท่าที่เราได้น้อมพิจารณาดูกัน เราได้เห็นกันมากมายชอบลื้อฟื้น เอ่อเกิดความยินดีเกิดความยินร้าย ในส่วนที่เราได้เห็น พวกเราพุทธบริษัทสี่นั้น พยายามที่จะ คลี่คลายบรรเทา กับความทรงจำต่างๆซึ่งจะต้องสร้างกำลังใจ ของตนนั้น นะเพื่อมีเป้าหมายของคำว่าเบิกบานแจ่มใส แต่เมื่อถึงกาลเวลาที่เหมาะสมไปแล้ว ชีวิตของเรา ก็ไม่สามารถบังคับบัญชา ให้ทำหน้าที่นะ อย่างคล่องตัวได้ ในที่สุดจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องอยู่ใน รักษาความสุขความเบิกบานแจ่มใสอย่างไร ถ้าจะพูดจากันอย่างนี้หลักพระธรรมคำสอนก็ต้องอยู่กับปัจจุบันการ จะยืนจะเดินนั่งนอน ก็จะให้วิธีการภาวนาก็มีกันอยู่มากมาย วิธีการน้อมระลึกสิ่งที่เป็นแบบอย่างอันดี ก็มีกัน สืบเนื่อง และฝักใฝ่ที่จะเรียนรู้ความจริงของชีวิต คือพระธรรมคำสอน มีทั้งการสั่งสมไปด้วยการให้ การให้นั้นหมายถึงการปล่อยออกไป ให้เกิดความเบาสบายขึ้น จนกระทั่งเกิดความเป็นปกติของการให้หรือการทำให้เบา ทำให้หมดไปในเรื่องจิตใจที่เกิดความยึดมั่นถือมั่น พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสฝึกอบรมตัวเราเองกัน สิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้อง ระลึก ปัจจุบันการ ดูแลตนเองดูแลสังคมรอบข้าง ก็เป็นเรื่องหน้าที่ ทำไปด้วยความคุ้นชินทำไปด้วยจิตใจ ที่ปรารถนาจะให้ หมู่กัลยาณมิตรหรือหมู่ญาตินั้นมีความสุข มีความเจริญมีความเห็นถูก เพียงเท่านั้นเป็นหน้าที่ที่เราทำอย่างไร จะไม่ให้จิตใจของเราวิตกจริต กับสิ่งที่เราได้กระทำกิจกรรมเหล่านี้ เท่าที่เราได้มีโอกาสฝึกฝนอบรมตัวเราเองกัน ก็มีหลากหลายวิธีการ แต่หลายวิธีการนั้นก็จะยึดหลัก นะของความยึดมั่นถือมั่นในเส้นทางคุณงามความดี ในเส้นทางของการเจริญภาวนา ในการระลึกความกตัญญูนั่นเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้เห็น หลากหลายในสังคมพวกเรา สัตว์โลกทั้งหลายย่อมมีวิถีชีวิต นะด้วยเหตุของความเป็นอยู่เหมือนกัน มีที่อยู่อาศัยมีอาหาร นะมียารักษาโรค ก็จะเป็นลักษณะคล้ายคลึงกัน แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเกิดมา ไปหมกมุ่นไปยึดมั่นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ต้องมีเหตุมีผลมีสติมีปัญญา ในการที่จะต้อง สำรวจ หน้าที่ของเรา มีความรักความเมตตานั้น นะก็ต้องดูคุณและโทษ นะมีความ เคลื่อนไหวอย่างไรก็ต้องดูแลสิ่งที่เป็นจริงในธรรมชาติ ของมนุษย์เราที่จะต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ใจเขาใจเราจึงมีโอกาสได้น้อมนำมาสู่การพิจารณาเสมอเรื่อง ต่างๆเหล่านี้ การระลึกถึงใจเขาใจเราก็อยู่ในกรอบของความยึดมั่นถือมั่นใจเขาใจเราเป็นเหตุ ทำให้เกิดความประคับประคองให้เกิดความอบอุ่นกัน ในมนุษย์เรา วันเวลาช่างผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว สิ่งที่เราจะต้องน้อมนะแล้วก็มีโอกาส ระลึก วันเวลาที่เกี่ยวข้องกัน เป็นชั่วขณะ วาระหนึ่งเท่านั้นเอง แต่การหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงนะ การพบการเจอการ เกี่ยวข้องกัน ก็หยิบยื่นสิ่งที่ดีที่งาม ให้กันแล้ว นะสมัยอดีตนั้นเรา ทั้งหลายก็คงจะเคย ไปร่วมกิจกรรมนะ การกุศลกันเป็นลูกเสือชาวบ้านอย่างนี้ก็มี วาระของความสุข ความสามัคคีที่จะได้ร่วมกิจกรรม ลูกเสือชาวบ้าน เป็นสิ่งที่เราได้สร้างความ สร้างความผูกพัน ในช่วงเวลาสั้นๆมีกิจกรรมร่วมกันนะแต่แล้ว การที่ได้มีโอกาสมีกิจกรรมร่วมกัน ที่เกิดการให้ ความสามัคคีการเสียสละนั้น เราจะเห็นว่าได้รับความสุขความอบอุ่นนะ แต่ถึงเวลาได้ผ่านไป เราก็จะได้เห็นเหมือนกันว่าการได้ผ่านไปนั้น เป็นความรู้สึกระลึกยึดมั่นถือมั่นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเอาไว้ในจิตในใจ แต่ก็ยากเหลือเกินที่เราจะได้เห็นการหวนกลับ ไปสู่ความรักความสามัคคีกัน นะเวลาช่างรวดเร็วผ่านไปจนหมดโอกาส นะที่จะหวนกลับมาสู่การระลึกมอบหมายสิ่งที่ดีที่งาม ให้กันและกันเหมือนเดิมได้ แต่เรา ยึดหลักนะพระธรรมคำสอนความสามัคคี นะก็เป็นเหตุ ทำให้เราทั้งหลายนั้นเก็บรักษาความสามัคคีนั้น เพื่อจะเข้าถึงการเรียนรู้เข้าถึงการปล่อยวาง ในสังคมต่างๆก็จะมีแรงนะความรู้สึกอันดีในการที่มีผู้ให้มีผู้ที่รับ มีผู้ที่เกี่ยวข้องนะซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้ ถ้าหากว่าเรา น้อมระลึก ระมัดระวังต่อกันและกันแล้ว การลังเลสงสัยนะที่จะ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอน ก็คงจะไม่ใช่เรื่องหนักใจ ในการทำลายการยึดมั่นถือมั่นในอดีต ที่เป็นความดีและความไม่ดีนั้น แต่นี้ทำไมถึงจะจะต้อง ละ หรือลืม สิ่งที่เป็นความทรงจำต่างๆถ้าเราไปยึดสิ่งที่เป็นความทรงจำด้านอกุศล นั่นหมายถึงเรา จิตใจเราจะเศร้าหมอง แล้วถ้าหากว่าเราอยากทำลายสิ่งที่เป็นอกุศลนั้น ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนไว้ มันก็ยาก ยากที่เราจะลืม ให้ไม่คิดไม่ปรุงแต่ง นะก็เช่นกันถ้าเป็นสิ่งที่ ระลึกสิ่งที่เป็นกุศลก็เช่นกัน ถ้าเราฝึกฝนอบรมสร้างความเพียร เจริญกุศลมาสืบเนื่อง นะตั้งแต่ภายในบ้านออกไปสู่สังคมนั้น ก็จะไม่ลืมนะก็เกิดความยึดมั่นถือมั่น จนกระทั่งเกิดความกระทำจึงเกิดความคุ้นชินก็เป็นเรื่อง ที่ทำให้จิตใจของเรา ไม่รู้สึกต้องฝืนธรรมชาติจากการทำกรรมที่ดี การระลึกระมัดระวังนะปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่ลูกหลานนั้น ก็ต้องไตร่ตรองทบทวน เหตุต่างๆซึ่งเราใช้ชีวิต ก็มีแต่มอบหมายปลูกฝังเส้นทางแห่งสัมมาทิฏฐิกัน และสิ่งที่เกิดเป็นสัมมาทิฏฐินั้น ถ้าเรามีการฝึกในพระธรรมคำสอน ซึ่งเส้นทางที่ง่ายๆที่เราคุ้นชินกันก็เป็นเรื่อง ทานศีลสมาธิ แล้วก็ปัญญา ถ้าเราจะยึดเส้นทางพื้นฐานของการใช้ชีวิตกระแสโลก ก็คือการสร้างทานนะ เขาเรียกส่งเสริมหมู่ญาติ หมู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยการสร้างทานการให้ ปัจจัยสี่นะพร้อมทั้ง น้อม ไปถึงใจในการเกื้อกูลในการสละในการอุดหนุนเกื้อกูลนั้น ก็ทำให้สามารถมีจิตใจที่เกาะติดยึดเหนี่ยว กับคุณงามความดีได้ เมื่อถึงกาลเวลาความรู้สึก เศร้าหมองว่าสิ่งนั้นยังบกพร่องขาดไปด้วยการกระทำ ก็คงจะไม่รู้สึกข้างค้างใจ ด้วยเหตุได้กระทำได้ฝึกฝนมา จนกระทั่ง มีความชำนาญจึงแก้ไขสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่น ทั้งที่เป็นความดีก็ตาม ส่วนความไม่ดีผู้ที่ฝึกฝนตามพระธรรมคำสอน ก็จะมีการแก้ไข การกระทำอยู่เรื่อยไป จนที่สุดเนี่ยการที่ละเว้นเนี่ยนะก็เป็นเหตุทำให้ วิถีชีวิตเปลี่ยนไปสู่สัมมาทิฏฐิ ยึดมั่นในศีลในทาน นะก็ทำให้เป็นคนที่ เจริญไปด้วยสังคมเจริญไปด้วยคณะกัลยาณมิตร ดูแล้วเป็นเรื่องที่แปลกแต่ก็เป็นเรื่องที่เป็นความจริงเหมือนกัน ถึงที่เราอดทนอดกลั้นนะแรงกระทบสัมผัสจะมีทุกที่ทุกทาง ทุกภูมิประเทศที่เราสัมผัสนะเกี่ยวข้องมาถึงสูงวัย แต่เราก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้มีโอกาสน้อม พระธรรมคำสอน นำมาแก้ไขตัวเรา นะสมัยอดีต เราเคยได้ยินได้ฟังเคยไปเยี่ยมผู้คนในสังคมนะผู้เฒ่าผู้แก่ นะผู้ชราทั้งหลายที่มีโอกาส นะได้พบปะตอนที่ท่านสูงวัย นะต้อง นะล้มเจ็บป่วยตาม เตียงเราจะเห็นว่าการที่ได้เยี่ยม พบปะท่าน ท่านก็จะมีการ นะพูดจาตอบสนองอดีตอนาคต นะบางท่านก็ได้ฝึกฝนมาดี ก็มีความทรงจำที่ยึดมั่นถือมั่น เพียงแค่เราได้ยินเดิน พูดจากันท่านก็รับรู้ สิ่งเหล่านี้เราก็มีโอกาสได้น้อมนะผู้ที่สูงวัยผู้ที่เจ็บป่วย ท่านมีความทรงจำอันเลิศ นะถึงแม้ว่าจะบางครั้งจะใช้วาจาไม่ได้คล่องตัว ใช้ร่างกายไม่คล่องตัว แต่สิ่งที่เป็นความทรงจำนั้น ก็เกิดจากความคุ้นเคยกัน นะสิ่งเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้วิธีการของการรักษาจิตใจตัวเอง นะให้อยู่กับความเป็นปัจจุบันการ จนความทรงจำต่างๆนั้น ไม่ได้ผูกมัดยึดติดกับสิ่งที่เรามีชีวิต เราจะยึดหลักสำคัญก็เป็นเรื่องครองใจ นะให้อยู่กับหลัก ทานศีลสมาธิปัญญานั้น เพื่อจะให้ไม่ให้จิตใจหมกมุ่นเศร้าหมองกับปัจจัยสี่ที่เรามีเราเป็น เราได้ครอบครองกันไว้ แต่ส่วนที่เป็นปัจจัยสี่นั้นเป็นของที่ ไม่ได้เคลื่อนไหวได้นะแต่ว่า สิ่งที่ของที่เคลื่อนไหวได้นั้นหมายถึง มนุษย์และหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เราได้เลี้ยงได้คุ้นเคยกัน ได้ดูแลกัน ก็เกิดความรู้สึกนะโหยหาอาลัยอาวรณ์ นะเราจะเห็นกิจกรรมต่างๆตอนที่มีกิจกรรมร่วมกันก็มีความสุขความเบิกบาน แต่เมื่อกิจกรรมนั้นหมดไปความรู้สึกต่างๆ ก็เหี่ยวแห้งแห้งแล้ง นะโหยหาอาลัยอาวรณ์ เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งทั้งหลายเหล่านี้ เราต้องเป็นเครื่องทดสอบตัวตนของเรา ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้ การละ หรือการทำลาย การยึดมั่นถือมั่นนะเพื่อจะให้ใจของเราพร้อมจะทำหน้าที่ในปัจจุบันการ การที่ใช้ชีวิตตามปัจจุบันการก็หมายถึงเราฝึกฝนอบรมจิตใจ ไปด้วยสัมมาสมาธิเจริญสติพิจารณา กายใจของเราไม่เที่ยง ถ้าเราอยู่แบบนี้เกิดความคุ้นอยู่กับปัจจุบันการถึงแม้ว่าเราจะสูงวัย เราจะเดินได้เดินไม่ได้หรือจะต้องนอน อยู่กับเตียง เราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ยึดในสิ่งที่เกี่ยวข้องในอดีตได้ นะจะเป็นกุศลก็ดีอกุศลก็ดี นะไม่ต้อง ไม่ต้องไปหาวิธีการ ทางอื่นนะโดยการใช้ยาบำบัดให้หลับให้ลืม แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วถึงจะจะใช้ อุปกรณ์ช่วยให้หลงให้เราลืมสิ่งต่างๆนั้น ก็ไม่สามารถที่จะเราจะทำลายการลืมได้นอกเสียจากเรา ฝึกฝนเจริญสติปัฏฐานเท่านั้น จะสามารถทำให้เรามีความพร้อม และมีความ เป็นจริงที่จะต้องยึดเส้นทางของการอยู่กับปัจจุบันการ นะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ได้เกี่ยวข้องเป็นคุณเป็นโทษ เป็นความดีความไม่ดีต่างๆนะเพราะนั้น ก็ พอสมควรนะกับเวลาในเรื่อง ทำอย่างไรจะให้เรา ลืมสิ่งที่ สั่งสมมานะทำลายการลืมได้อย่างไรก็มีแนวทาง เราจะต้องเจริญสติปัฏฐานอยู่กับปัจจุบันการ จะสามารถลืมได้ นะ ไม่ไม่เก็บเอาไว้เป็นตัวสัญญาความทรงจำได้ ก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดี ในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนี้ มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ